มาดูลูกเก้าเจริญนะครับ แรกคลอดที่ทัศพงศ์ฟาร์มนะครับบ้าน หนองแกหน่อยตำบลกุดแฮอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็เป็น ควายที่เกิดจากการผสมเทียมเนาะที่เฮาเขามาผสมให้นะครับเมื่อ ต้นปีนะครับเมื่อต้นปี มีคลอดได้เพศผู้นะครับแม่ร้อยสามสิบ นะครับแม่ร้อยสามสิบต้นๆเป็นแม่บล็อกไซส์เล็กแต่ว่าเบิ้งลูกเพิ่นครับ ครับพ่อเก้าเจริญนะครับดูแข้งขา โอ้ตัวนี้มาดีครับมาดี ขาใหญ่นะเพิ่งคลอดเนาะเดี๋ยววัดส่วนสูงกันอีกที่แต่ผมมองว่าน่าจะมีแปดสิบต้นๆอยู่ นะครับแล้วก็ หน้าตาก็คือนี่ นี่ดูดอกเขา ดอกเขาขึ้นมาแล้ว เออสวยสวยนะครับตัวนี้สวยนะครับ ถ้าเราเทียบกับแม่ไซส์นี้นะครับแม่ไซส์ร้อยสามสิบนะครับ ถ้าจ่ายออกมาแบบนี้ก็คือถือว่า ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเก้าเจริญนะครับเป็นตัวพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่โอ้ตอนนี้คือเก๋าเกมมากๆนะครับจ่ายลูกได้ ได้เด็ดขาดแล้วก็มาตรฐานทุกตัวนะครับนี่ และสำคัญเท่าที่ผมเห็นมาก็คือลูกเก้าเจริญแรกคลอด แข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมาก ตัวนี้คลอดเองธรรมชาตินะครับ เป็นลูกตัวที่สองของแม่ตัวนี้ นะครับ โอเคก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการพัฒนานะครับต่อไปด้วยนะครับ